รายงานผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ โรงเรียนอนุบาลศรีสุทโธ หนึ่งอำเภอหนึ่งโรงเรียนคุณภาพประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รอบที่ หนึ่ง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต สาม ตอนที่ หนึ่ง ข้อมูลสถานศึกษา โรงเรียนอนุบาลศรีสุทโธ ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยหก หมู่ที่ สาม ตำบลศรีสุทโธ อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก จำนวนนักเรียน หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด คน ผู้บริหาร สี่ คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน เจ็ดสิบห้า คน ตอนที่ สอง รายงานผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ เรื่องการสร้างโอกาสทางการศึกษาอย่างเท่าเทียมและมีคุณภาพ การสร้างโอกาสให้นักเรียนเข้าถึงโอกาสทางการศึกษาอย่างเท่าเทียมและมีคุณภาพ พร้อมการพัฒนาทักษะคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี การอ่านการคิดวิเคราะห์อย่างมีเหตุผลและทักษะอาชีพที่จำเป็นแห่งอนาคต ตอนที่ สาม แนวทางการดำเนินงาน พัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาให้มีความยืดหยุ่นเหมาะสมสำหรับความแตกต่างระหว่างบุคคลของนักเรียน ผู้บริหารมีความเป็นผู้นำทางวิชาการส่งเสริมให้บุคลากรได้รับการพัฒนาในทุกด้าน ให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ตามความถนัดและความสนใจโดยมีหลักสูตรที่ส่งเสริมผู้เรียนคือ หลักสูตรวิทยาศาสตร์พลังสิบและหลักสูตร Mini English Program เอ็ม อี พี ที่รองรับความสนใจและความต้องการของผู้เรียนรายบุคคล หลักสูตรวิทยาศาสตร์พลังสิบมีจำนวนนักเรียนคิดเป็นร้อยละสิบหกของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก นักเรียนมีความสนใจพิเศษทางด้านวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี ทุกคนได้รับการพัฒนาอย่างเต็มศักยภาพ ตามมาตรฐานโครงการวิทยาศาสตร์พลังสิบ หลักสูตร Mini English Program เอ็ม อี พี มีจำนวนนักเรียนคิดเป็นร้อยละยี่สิบแปดของนักเรียนโรงเรียนอนุบาลศรีสุทโธ เพื่อส่งเสริมความสนใจพิเศษทางด้านภาษาอังกฤษ เป็นหลักสูตรที่จัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรกระทรวงศึกษาธิการเป็นภาษาอังกฤษ สอนเป็นภาษาอังกฤษไม่น้อยกว่า สิบสอง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ นอกจากนี้โรงเรียนอนุบาลศรีสุทโธยังมุ่งเน้นนโยบาย เรียนได้ทุกที่ทุกเวลา anywhere anytime เรียนฟรีมีงานทำโดยแพลตฟอร์มที่หลากหลาย โดยผู้เรียนไม่เสียค่าใช้จ่าย ส่งเสริมทักษะอาชีพเบื้องต้น นักเรียนมีรายได้ระหว่างเรียน เพื่อสร้างความเสมอภาคทางการศึกษา และส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต ทำให้นักเรียนร้อยละ เก้าสิบห้า ที่จบการศึกษาจากโรงเรียนอนุบาลศรีสุทโธ เป็นผู้มีทักษะอาชีพที่จำเป็นแห่งอนาคต ร้อยละ เจ็ดสิบ ของนักเรียนโรงเรียนอนุบาลศรีสุทโธที่สำเร็จการศึกษา มีพื้นฐานในการเตรียมความพร้อมเพื่อการประเมิน สมรรถนะนักเรียนมาตรฐานสากลพิซซ่า ทั้งนี้เพราะความยืดหยุ่นและหลากหลายของหลักสูตรและกิจกรรมในสถานศึกษา โรงเรียนอนุบาลศรีสุทโธ มีความมุ่งมั่นในการจัดการศึกษาให้เป็นไปเพื่อพัฒนาผู้เรียน ให้ผู้เรียนสมบูรณ์ทั้งร่างกาย จิตใจสติปัญญา ความรู้และคุณธรรม มีจริยธรรม และวัฒนธรรมในการดำรงชีวิต สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข